ตอนนี้เกิดสถานการณ์วิกฤตนะครับ น้ำ แม่น้ำจะขาดนะครับ แล้วก็น้ำจะเข้ามาท่วมพื้นที่ที่ทำการเกษตรนะครับ ถ้าน้ำ แม่น้ำขาดก็จะเกิดความเสียหายก็ไม่มีต้นทุนในรอบผลิตต่อไปครับ ต้องรีบเกี่ยวกันนะครับ คือเพื่อหนีน้ำ ข้าวโพดเราไม่ได้อายุครับพอดีฟาร์มโปรเข้ามาช่วยเกษตรกรในเรื่องซื้อก็วัดตามความชื้นนะครับ ก็ทำให้เกษตรกรนี่ มีความสุขครับ ลืมตาอ้าปากได้ ถ้าไปขายร้านข้างนอกเนี่ยก็จะถูกกดราคาของฟาร์มโปรเขาจะมีการวัดความชื้นนะครับ แล้วก็ให้ราคาตาม rate ความชื้น แต่ร้านทั่วไปนี่เขาจะเป็นแบบเหมา เขาใช้สายตาวัดโดยการกะประมาณเอาครับ แล้วเขาก็บอกเราว่าเท่านี้นะ เกษตรกรพอใจไหมครับ เราก็จะได้น้อยกว่าหน่อย ในวิกฤตแบบนี้ ฟาร์มโปรเข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรในเรื่องการเก็บเกี่ยวก็ทำให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากได้มีความสุขครับ